Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดารอเจ๊อยู่ พอดีว่ามาเข้าห้องน้ำแล้วรอเจ๊อยู่ เจ๊ไปเข้าห้องน้ำก็เลยจะมาพอดีนั่งกินขนมอยู่ในรถเต็มไปหมดเลย ก็เลยว่างแล้วก็มาอ่านเล่นๆ อันนี้เป็นขนมแบบว่าอ้วนน้อยอ่ะ เป็นของลาซายาน่า เป็นวีแกน ก็ รสชาติก็จะกรุบกริบ อันนี้จะเป็นพวก อันนี้บีทรูท อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแอปเปิลจะออกเปรี้ยวๆหน่อยคุกกี้ มันเป็นขนมที่แบบ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ นมเนยอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกเจวีแกนอะไรเงี้ย raw food รอก่อน แล้วก็จะกินต้องกินหัวเอ้ยกินข้าวโพด อันนี้กินรส บาร์บีคิว ไม่ได้กินข้าวโพดนานแล้วแบบ พอกินแล้วแบบ เสพติดอีกแล้ว รสบาร์บีคิว คือมันเพลินมากจริงๆนะ คือแบบ มันกรอบ แล้วมันกินเล่นๆอ่ะ เพลินมากเลย ไม่ค่อยได้กินเลยหลังๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งมาให้ หืมพอกินแล้วเสพติดมาก มันจะกรอบ กรอบแบบกรอบอะ ถามว่ากรอบแข็งไหม แข็งนิดนึง แต่ว่า พอกินไปเรื่อยๆมันจะแบบ มันจะละมุนไปเองอะ ตอนแรกกินอาจจะรู้สึกว่ามันแข็ง แต่ มันก็จะพอสักพักนึงมันก็จะเพลินมาก แล้วก็หยุดไม่อยู่ แล้วก็หมดถุง แล้วก็หลายถุง แล้วก็ร้อนใน หืม พอกินแล้วเหมือนบ้าเลยอ่ะ นี่แวะซื้อนี้ด้วย เค้กมาลี เป็นของฝากของแถวบ้านโซดาค่ะ เหมือนบางน้อยอะไรเงี้ย ช่วง มีอันนี้เป็นเค้กมาลีเป็นมีหลายรสนะ แล้วก็มีเค้กบ้านสวนที่แนะนำแต่วันนี้ซื้อเค้กมาลีเอาไปฝากคนอื่น แล้วก็กินถั่ว หมดกินกระเทียมหมดไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวนี่ เหลืออยู่ประมาณไม่กี่ห่อ เพราะว่าวันนี้เอามาไม่เยอะ เพราะเอาขนมอย่างอื่นมาเยอะ กินรสอะไรดีอ่ะ กินรสไอ้นี่ดีกว่า ซอสไก่ ข้าวโพดแบบดีงามมาก กินแล้วก็เพลินสุดพลัง โซดาเป็นคนที่แบบ ขับรถต้องกินอะไร มันแบบว่างๆ จะต้องกินอะไร อิ่มแค่ไหนก็ต้องหาอะไรกินกุบกิบกุบกิบ อร่อยอ่ะ แล้วของที่เหมาะกับการแบบ อ้าวมองเห็นไหมเนี่ย ของที่เหมาะกับการกินที่รถมันจะต้องเป็นของแบบกรุบกรอบอ่ะ กำลังจะไป หาข้าวกินแล้วก็หาขนมกินกับเจ๊ อืม อร่อย ซอสไก่มันก็จะออกหวานหวานหอมหอมซอสไก่ อืมดีงาม เพลินมากเลยอ่ะ เมื่อวานกินชีสหมดไปหนึ่งถุง โอ้ย แต่ถ้าใครไม่ชอบเป็นคนอารมณ์แบบกินอะไรแข็งๆกรอบๆอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำ แต่สำหรับเป็นคนชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บก็เก็บ มันเพลินมากเลยอ่ะ คือแบบ อย่างที่บอกช่วงแรกกินอาจจะรู้สึกถ้าคนไม่เคยกินอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแข็งอะ แต่พอกินไปสักพักหนึ่ง มันอร่อยมากเลยนะ อือหือเพลิน เพลินมาก เดี๋ยววันนี้จะไปกินขนมให้พุงแตกเลย วันออกบ้านโซดาก็จะกินเยอะ อยู่บ้านก็จะลดความอ้วนแบบว่ากินไม่เยอะมากเพราะว่าโซดาผอมลงมาแล้วโซดาก็พยายามจะคุม คุมแบบไม่ให้น้ำหนักแบบมันดีด อืม คนอ่ะ เดี๋ยวเสร็จยัง กินตาสลบสลาย เป็นคนบ้าเนาะกินอะไรก็แบบ เป็นคน enjoy อ่ะเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลากินหัวกันอีกอ่ะเอารสอะไรดีอ่ะ กระเทียมอ่ะ <laughs> กินกระเทียมอ่ะ พอติดอะไรก็จะติดเป็นช่วงๆกระเทียม กินแรงมากแซ่บมาก ถั่วเขียวแล้วกระเทียม อืมฟินมีอะไรอีก วันนี้ถั่วมาน้อยมากเลยอะ เอามาแค่ห่อ กับอีก ครึ่งหนึ่ง โอ๊ยดีงาม กินชอบเพลิน เราเป็นคนอย่างหนึ่ง เวลากินอะไรถ้าชอบถ้าถูกใจจะติดแล้วกินกินไปเรื่อยๆกินยาวๆยาวมากยาวแบบ ถ้าไม่มีการ ถ้าไม่มีการหยุดก็จะกินไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีการหยุดหรือห่างหาย จะลืมแล้วก็เนียนไป แต่ถ้ายังกินอยู่กินอยู่กินอยู่ ก็จะบ้ากิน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 เหมือนช่วงมากระลองก็จะกินกินกินแต่พอหยุดเราก็ลืมเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตอนแรกกินอย่างเงี้ยก็กินทุกวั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 นพอมีช่วงหนึ่งไม่ได้กิน ก็ไม่สนใจก็ลืมแล้วพอมากินถั่ว ก็กินถั่วถั่วถั่วเนี่ยแล้วมันยังไม่มีการหยุดไงก็จะกินไปเรื่อยๆ เป็นคนอย่างเงี้ยนึกไหว กินอะไรก็จะกินติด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  อืมยังไงมา โอ๊ยอุ้ยเจ๊มาแล้วโอเคเดี๋ยวเจ๊จะไปละ โอเค เดี๋ยวไปละเจ๊โทรมาละบายบายจุ๊บจุ๊บ